สวัสดีครับโอ้วันนี้แอดก็มานะครับผมเนาะ นะครับก็มีโอกาสมา เดิน พักผ่อนนะครับ ตอนนี้ก็คือยังอยู่ที่กาญจนบุรีนะฮะหลังจากเมื่อคืนไปชมการแสดงคอนเสิร์ตของน้องต้นข้าวนะครับ วันนี้ผมก็มา หลังจากเมื่อวานมาตอนเย็นนะมาแล้วไม่ได้ขึ้นนะเพราะว่าปิดก่อนนะเวลามันปิดหนึ่งทุ่มเนาะนะครับเขาไม่ให้คนขึ้นแล้วก็ ไม่ได้ขึ้นแล้ววันนี้ ยังค้างคาใจเนาะ ก็เลยมาตอนกลางวันก็ได้นะนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงนะเที่ยงพอดี คนก็ยังเยอะนะนะครับเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยนะแต่ว่าอากาศดีนะฮะ ถามว่าแดดร้อนไหมร้อนนะฮะแต่ว่า ก็อากาศก็ลมดีนะนะครับที่นี่นะเดี๋ยวผมจะลองไปซื้อตั๋วนะครับนี่ฮะ ราคาก็น่าจะหกสิบนะเมื่อวานดูไว้แล้วหกสิบบาทนะตรงนี้ นะครับ เนี่ยคนก็เยอะนะนักท่องเที่ยวเยอะมากนะนะครับ นะจุดจุด ซื้อตั๋วนะฮะ ตรงนี้นะนะครับ หกสิบบาทนะครับ ซื้อตั๋วนะครับขึ้น ต่อคนหกสิบบาทนะครับ หนึ่งคนครับ
คนเดียวเหรอคะ
คนเดียวครับ ขึ้นได้กี่นาทีครับ
สามสิบนาทีค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ ครับ ก็สามสิบนาทีนะครับหนึ่งชั่วโมงเอ้ยต่อหนึ่งคน นะ ขึ้นได้แค่สามสิบนาที โอ้นี่นะ นี่คือบรรยากาศด้านบนนะครับ โอ้สุดยอดเนี่ยนะฮะ โอ้โหก็เป็นกระจกใสๆอย่างนี้นะ ถ้าคนที่กลัวความสูงนี่ผมว่า มีคนลุกอะ ใส ก็อย่างนี้ไงครับเขาถึงให้ เอ่อใส่ถุงถุงเนาะใส่ผ้าเนาะถุงผ้านะนะครับ กันของแข็งเนาะไป ก็เรียกว่าไปกระทบกับ กระจกเนาะมันอาจจะแตกหรือยังไงก็ได้ หรืออาจจะเป็นรอยอะไรอย่างเงี้ยนะ โอ้ใสมากนะ โอ้ ขนลุกใช้ได้เลยนะ <laughs> แต่ถ้าไม่มองก็ไม่รู้สึกอะไรนะครับ เนี่ยก็เหมือนเราเดินเหมือนบนพื้นปกตินะ นะฮะ โอ้สุดยอดสวยมาก ก็เป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งนะครับที่ได้มาเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรี นะครับ โอ้สวยจริงๆนี่อันนี้คือบรรยากาศด้านหน้าด้านล่างนะด้านหน้านะฮะ โอ้ ก็มีชาวต่างชาติ เยอะเลยนะ นะครับ โอ้วิวภูเขา โอ้แม่น้ำแควสวยมากเลย สุดยอดครับ นี่นะฮะคนก็ถ่ายรูปกันเซลฟี่กันนะครับ โอ้แอดเสียวมากเลยเนี่ย จะเดินสุดไหมเนี่ย <laughs> ถ้าคนกลัวความสูง หวาดเสียวนะครับ เนี่ย ก็ตอนนี้ก็ เอ่อ เข้ามาก็ ตอนนี้ก็ใช้โทรศัพท์ถ่ายนะก็เขาไม่ให้ใช้ไม้เซลฟี่เนาะ ที่แอด ใช้จับมือถือก็เอาเข้ามาขึ้นมาไม่ได้ นะครับ นี่คือบรรยากาศ ช่วงเที่ยงๆนะนะครับ โอ้ โห เนี่ย ก็ต้องจับมือถือดีๆนะ <laughs> อาจจะหลุดมือร่วงลงไปได้นะ นะครับ บรรยากาศดีมาก ดีสุดๆอ่ะ แล้วมองไหน อันนี้ให้ดูด้านล่างนะฮะ นี่นะฮะ โอ้สวย สวยมาก นี่ก็จะมีเรือนแพนะ ร้านอาหารเป็นเรือนแพต่างๆนี่นะฮะ อยู่ริมแม่น้ำ แม่น้ำแคว โอ้บรรยากาศดีจริงๆ อันนี้เป็นเวลาเที่ยงนะฮะ แต่ว่า โอ้โหบรรยากาศดีมากๆสวย เมื่อวานแอดก็มาแล้วนะครับตอนเย็นแต่ว่าไม่ได้ขึ้นนะครับ คนเยอะนะครับก็ ต่อต่อคิวก็ยาวแล้วบางคนก็ไม่ได้ขึ้นนะเพราะว่ามันหมดเวลานะเขามีเวลาจำกัดนะ ถึงหนึ่งทุ่มนะครับเมื่อวาน ถึงหนึ่งทุ่มเขาก็ปิดเลยพอห้ามคนขึ้นเนาะนะครับสำหรับเมื่อวาน โอ้สวย นี่ แอดคิดว่า ผมคิดว่าเออตอนเที่ยงมา อาจจะไม่มีคนหรือเปล่าหรือยังไง <laughs> พอมาถึงแล้วคนเยอะมากนะ นะครับ
ทำไมทำไม
เอ้ย ไฟฟ้าสถิต <laughs> เสียวเลยนะ นะครับ
เปรี้ยจะปวดมือไปหมดเลยเมื่อกี้เปรี้ยปวดมือเลย มันมองไม่เห็นไง
นะฮะ โอ้นี่นะฮะ โอ้ตรงนี้ก็เป็นโรงงานกระดาษนะ ตรงที่น้องต้นข้าวเคยไปแสดง นี่นะนี่เป็นปล่อง นะครับ เนี่ย ก็อยู่ใกล้ๆนะฮะ โอ้สวยมาก บรรยากาศดีสุดๆขนาดตอนเที่ยงนะเนี่ย โอ้ นะครับ
ทำไมทำไม ไปดิ
ก็คนเยอะนะเจ้าหน้าที่ก็ดูคนนะครับไม่ให้ เอ่อ คนไปกองกันในที่เดียวเยอะๆนะครับเพราะว่า เกรงน้ำหนัก เอ่อที่กระจกจะรองรับได้อาจจะรับไม่ได้หรือยังไงนะ โอ้สุดยอด นี่นะ ก็ต้องรอคิวเนาะ ก็ให้เข้าไม่เกินสิบคนนะตรงนั้นนะ นะครับ สวยสวย ไม่ให้เกินสิบคน สิบห้าคน นี่นะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ
หันหันหน้าหันเออเออโอเค
เนี่ยก็ ไปไม่เกินสิบคนเนาะตรงนู้น นะ โอ้บรรยากาศดีมาก ลมลมดีมากนะข้างบน วันนี้คือบรรยากาศรอบๆเนาะ สุดยอดอันนู้นไม่รู้ว่าเป็นภูเขาอะไรนะสูงๆ นะโอ้ เป็นยอดภูเขาเนาะสวยๆ โอ้ ก็จะมีรถวิ่งมาไอ เรือนะ นี่นะบรรยากาศดีสุดๆครับตรงนี้ มันเป็นเมืองที่ โอ้ ท่องเที่ยว น่าเที่ยวมากตรงนู้นก็มี วัดใหญ่นะ เป็นพระองค์ใหญ่ไม่รู้วัดอะไรนะตรงนู้นนะ สวยสวย นะฮะ นะฮะก็ต้องรอคิวคนเนาะนะครับ
ถ้ามันไม่โยกเลยไม่ให้ตัวเลย มันหักมันหัก
ตรงนี้ก็มีเรือมานะ ก็เอาได้ สิบห้าคน
ถ้าพี่มองไม่เห็นกล้องน่าจะไม่โดน
นะ สิบห้าคนนะฮะ เข้าตรงนี้สิบห้าคน ไปถึงตรงนู้นสิบคนนะครับ ดีดีโอ้ สวยสุดๆนะ นะครับ โอ้โห บรรยากาศดีมาก
เอาไว้ตรงไหนดี
โอ้โห ขนลุกเลย นะฮะ โอ้โห นะฮะ นี่ฮะ นี่นะฮะ อย่างนี้เลยเหมือนเดินลอยอยู่กลางอากาศเลยนะฮะ
ปิวร่วงลงข้างล่าง
นะฮะ สุดยอด โอ้รู้สึกสั่นนิดนึงนะนะครับตรงนี้มันจะสั่นนะนะครับ มีความสั่นอยู่เนาะนะครับ อันนี้นะฮะก็หลังจากไปตรงนั้นนะนะครับก็ โอ้โหก็สวยนะนะครับก็เข้าไปได้ประมาณสิบคนนะ นะครับ ตรงปลายที่ยื่นออกไป นี่นะฮะ สุดๆ
หัวเนาะเออหัวเนาะ
โอ้สวยมากนะ นะ พ่อพ่อสี่ท่านใดเนาะถ้าว่าไม่กลัวความสูงนะนะครับก็แนะนำมาเที่ยวเลยนะที่นี่สวยมากเขาทำได้ดีมากนะครับ นี่นะนี่คือบรรยากาศตัวเมืองนะ
หนึ่ง สองสามแชะ หนึ่งสองสาม
ก็ชมกันแบบยาวๆเลยนะนะครับสำหรับคลิปนี้ นะปกติจะเข้า ทำคลิปสั้นๆนะแปดนาทีแต่คลิปนี้น่าจะยาวหน่อยนะเพราะว่า ก็เสียดาย เสียดายกับวิว อยากจะเก็บรายละเอียดไว้ทั้งหมดนะครับไม่อยาก เสียดายไม่อยากเอาทิ้ง <laughs> ก็ขออนุญาตเอาลงทั้งหมดนะนะครับ เอฟ ซี ท่านใดก็อย่าว่ากันนะครับ ผมก็จะถ่ายอย่างนี้แหละเดินยาวๆเลยนะกี่นาทีก็ว่ากันไป นะนะฮะ นะฮะโอ้โห นี่นะคือจังหวัดกาญจนบุรีนะ โอ้เป็นเมืองที่สวยสุดๆนะ ทิว เอ่อเทือกเขาเนาะวิวทิวทัศน์เทือกเขาโอ้มันสลับซับมันข้างล่างก็จะเป็นน้ำโอ้ สวยมากนะครับ สุดๆ
เออ โอเค นี้ก็ได้ค่ะ
นี่นะฮะ ให้เดินแบบยาวๆไปเลยนะดู เผื่อจะมีคนชอบนะสำหรับคลิปนี้ที่ถ่ายแบบยาวๆอ่ะ นะครับ <laughs> สามสิบนาทีเนาะเวลาเขาให้ขึ้นนะครับ ก็ แอดไม่ได้จับเวลาด้วยเมื่อกี้ ไม่ได้จับเวลาแต่ก็ไม่เป็นไรครับก็เดาได้ แอดก็ไม่ไม่อยู่นานเดี๋ยวก็ลงไปแล้ว นะฮะเดินให้สุดนี่เดี๋ยวก็ลงละ นะครับ เอาบรรยากาศแล้วก็เราก็ให้โอกาสคนอื่นเขาด้วยเนาะคนที่เขารอจะขึ้นนะครับ เพราะว่าเขาก็จะห้ามคนนะไม่ให้ขึ้น เยอะมากนะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวรับกระจกอาจจะรับน้ำหนักได้ไม่ไม่ไหวก็ได้อะไรอย่างนี้นะ นี่นะฮะใสๆอย่างนี้เลย อันนี้ก็คือด้านล่างนะฮะ นี่บรรยากาศ ตรงนี้ก็จะมีเป็นสวนหย่อมนะครับอยู่ริม แม่น้ำแควนะ โอ้อันนี้จะมีบันไดลง บันไดฉุกเฉินอะไรสักอย่างนะฮะ โอ้เยอะ สวยนะฮะ นี่นะฮะก็กลับแล้วเนาะนะครับก็ประมาณนี้แหละครับ ก็ได้ขึ้นก็ถือว่า ดีแล้วนะนะครับ ถือว่าเป็นโชคดีแล้วก็เป็นไม่เสียเที่ยวเนาะ ที่เสียเงินนะครับก็หกสิบบาทนะต่อหนึ่งคนเนาะถ้าใครสนใจก็มากันได้นะนะครับ ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะนะครับ ก็ไม่ไกลจากตัวกรุงเทพนะร้อยกว่าโลเองนะเดินทางมาประมาณหนึ่งชั่วโมง นะหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงนี่แหละนะนะครับแล้วแต่คนขับรถช้าเร็วไม่เท่ากันนะครับ อ่านะ เนี่ยก็บรรยากาศประมาณนี้เลยนะ โอ้ สวยมากนะ ถ้าให้แอดอยู่อยู่ได้ทั้งวันเลยนะครับถ้าผมอยู่อยู่ได้ทั้งวันนะ นี่นะ ไม่ร้อนเท่าไหร่นะ เพราะว่า ข้างบนลมแรงลมดีมากนะนะครับเย็นด้วยนะ โอ้โหก็มีได้ยินเสียงเพลงน้องต้นข้าวเนาะอยู่ น่าจะเป็นแพ เนี่ยนะ ก็มีเสียงเพลงของน้องต้นข้าวเนาะ ไม่ใช่ว่าน้องต้นข้าวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ นี่นะฮะ ไม่รู้จะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าเพลงนี้ <laughs> นะครับ นี่นะฮะ ก็เรียกได้ว่าน้องต้นข้าวก็เป็น ขวัญใจของ คน ชาวจังหวัดกาญจนบุรีไปแล้วเนาะณปัจจุบันเนาะก็โอ้โหก็ ทุกคนที่นี่เขารู้จักน้องต้นข้าวหมดนะ ที่รีสอร์ทแอดไปถามเมื่อวานก็ มาพักนี่เขารู้เลยว่า มา มาดูงานนี่มาดูใครโอ้โห ดูจากหน้าตาอ่ะมีอายุหน่อยอะไรประมาณนี้นะนะครับ นี่นะฮะ ก็คลิปนี้ก็ จะประมาณนี้นะครับ ก็ฝาก วิวสวยๆประมาณนี้ให้ เอ่อ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ของน้องได้ชมนะ ทิ้งท้ายประมาณนี้แล้วกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องของเราให้ด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ขอลาไปแล้ว สวัสดีครับ ครับ สวย